ผมเติ้ลณัฐพลคนเดิมเพิ่มเติมก็มีเพลงมาฝาก วันนี้ผมจะร้องเพลงเกี่ยวกับ WH question หรือว่าการถามนะครับ ไปฟังกันเลยครับ What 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 นั้นแปลว่าอะไร What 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 นั้นแปลว่าอะไร Where นั้นตอบว่าที่ไหน เว้นว่าเมื่อไรกันนี้ เว้นว่าเมื่อไรกันนี้ Why นั้นตอบว่าทำไม Which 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 นั้นแปลว่าอะไร Which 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 นั้นแปลว่าอะไร นักเรียนลุกขึ้นเร็วไวแปลว่าอะไรกันนี้ แปลว่าอะไรกันนี้ แปลว่าอย่างใดอย่างหนึ่ง Who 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 นั้นแปลว่าอะไร Who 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 นั้นแปลว่าอะไร ใครรู้บอกครูได้ไหม แปลว่าอะไรกันนี้ แปลว่าอะไรกันนี้ Who นั้นมันแปลว่าใคร How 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 นั้นแปลว่าอะไร How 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 นั้นแปลว่าอะไร How นั้นแปลว่าอย่างไร How much นั่นไงใช้ถามราคา How much นั่นไงใช้ถามราคา ส่วนถามจำนวนคือ how many สวัสดีครับ ลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องประชาชน <laughs> นั่นแปลว่าอะไร What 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 นั้นแปลว่าอะไร Where นั้นตอบว่าที่ไหนเว้นว่าเมื่อไรกันนี้ เว้นว่าเมื่อไรกันนี้ Why นั้นแปลว่าทำไม Which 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 นั้นแปลว่าอะไร Which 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 นั้นแปลว่าอะไร นักเรียนลุกขึ้นเร็วไวแปลว่าอะไรกันนี้ แปลว่าอะไรกันนี้ แปลว่าอย่างใดอย่างหนึ่ง